เฮ้อสวัสดีครับพบกับช่องภูมิแมงงกสตูดิโอนะครับผมวันนี้ก็จะไม่เปิดแบบหรูหราวือวังอลังการเท่าไหร่นะครับวันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะครับมาชมนะครับเป็นสนูนะที่ผมได้ทำนะอันนี้ผมมารีวิวให้ชมเฉยๆเนาะที่ผมทำนะ มาดูกันว่าสนูของผมที่ผมทำเนี่ยมันจะเสียงออกมาเป็นยังไงนะครับผมแล้วท่านผู้ชมช่วยวิเคราะห์ผมด้วยนะครับใครที่มีความรู้เกี่ยวกับการทำสนูหรือว่ามีเทคนิคอะไรช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมอยากจะเอาไปปรับแก้นะครับอันนี้ผมก็มารีวิวสั้นๆเนาะก็อยากจะมาลองให้ท่านผู้ชมดูว่าสนูของผมจะผ่านหรือเปล่าพอดีว่าผมจะเอาติดว่าวตัวนี้ครับลำนี้นี่โอเคป่ะงั้นตอนนี้เดี๋ยวเราไปทดลองกันเลยดีกว่านะครับผมไปดูกันว่าสนู ของผมนะครับผมแมงงกทำเด็กภาคเหนือทำนะมันจะออกมาเสียงประมาณไหนนะโอเคไปฟังกันเลยไปฟังกันเลยนะครับผมไป เอาไม่ติดว่ะไม่ได้รอบมันเว้ย เอาหายก็ กำลังมากำลังมาแล้วก็หาย เอามาละ เอาแล้วก็หายเนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับว่ามันเพราะอะไรหรือว่ามันไม่ได้รอบมันหรือเปล่า เนี่ยแกว่งแรงไม่ได้เลยต้องค่อยๆแกว่งไปแบบนี้ เนี่ยแกว่งแรงขึ้นผ่อนแรงขึ้นก็ไม่ได้ ก็หายเงียบ เนี่ยมันเป็นปัญหาแบบนี้ครับที่ผมอยากจะถามท่านผู้ชมนะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนาะเดี๋ยวเอาอีกทีนึงนะ อันนี้แกว่งรอบๆนะ เนี่ยไม่ค่อยจะดังนะครับแกว่งรอบๆ เนี่ยมันมันมานะเสียงมันออกมานะ แต่ถามว่าผมชอบโทนเสียงนี้ไหมผมก็ชอบอยู่นะครับมันแบบกลางๆดีเนาะย่านกลางๆ ไม่ต่ำเกินไปไม่แหลมเกินไป บางคนก็ชอบแหลมปิดเลยนะแต่อันนี้คือปัญหาของมันคือ เสียงมันไม่ค่อยออกหรือว่ามันเป็นที่ใบหรือว่ามันเป็นเพราะอะไรผมก็ไม่เข้าใจ อ่ะแกว่งอีกทีอ่ะ เอาอุ้ยตายห่าแล้วเอ้าใบขาด เอ้าชนนี่นิดเดียวท่านผู้ชม ใบขาดเลยครับ นี่นะครับผมใบว่าวเมื่อกี้ก็คือว่าใบไม่ได้ขาดนะครับแต่ว่าเชือกขาด เนี่ย ก็อุตส่าห์แกว่งเบาๆแล้วเนาะผมไม่รู้เหมือนกันนะครับว่ามันเป็นเพราะอะไรนะ เนาะ หรือว่าเป็นที่เชือกหรือว่าเป็นที่ใบผมผมใช้อ่าไปดูเทคนิคเขามาใน YouTube นะมันเป็นแบบนี้ครับ ผมจะมัดใบแบบเนี้ยอ่า ไม่ได้หยอดกาวร้อนแน่เนี้ยมันเป็นใบของอ่าไปรษณีย์นะครับผมนี่ เขาเรียกว่าอะไรวะที่รัดของเนาะของไปรษณีย์นี่ก็จะเป็นประมาณนี้นี่ นี่เลยที่ผมทำผมก็จะเอาเทปถ่วง หรือว่าเราต้องทำยังไงท่านผู้ชมช่วยแนะนำผมทีเนาะผมอยากจะทำแบบว่าวติดสนูจะได้เท่ๆนะเสียงมันจะดังวิดวิดวัดวัดเนาะแต่อันนี้มันขาดละเล่นไม่ได้แล้วเดี๋ยวเราต้องแก้เดี๋ยวผมจะรอคอมเมนต์จากท่านผู้ชมนะครับช่วยกันคอมเมนต์หน่อยนะครับใครมีความรู้นะดีๆมาแชร์ให้กันนะครับผมเนาะครับท่านผู้ชมก็บทสรุปแล้วนะครับก็คือว่าสนูของเรายังไม่ผ่านเนาะถ้าเกิดว่าเราไปติดกับว่าวว่าวก็แบบ ไม่มีเสียงก็ไม่มีค่าอะไรก็ตอนนี้ผมจะรออ่าคนที่มีความรู้จริงๆเนาะมาช่วยเม้นช่วยตอบผมทีว่าเราต้องควรทำยังไงเนาะว่าสนูมันถึงจะเสียงออกมาดีเหมือนชาวบ้านชาวช่องผมไปดูคลิปหลายๆคลิปมานะครับผม ไม่ค่อยเข้าใจเนาะหลายคนก็ไม่ค่อยเข้าใจแต่มัน <laughs> มันยังไม่ผ่านเนาะตอนนี้ผมต้องทำให้ผ่านก่อนเพราะว่าเราจะไปสอนคนอื่นได้เราก็ต้อง เรียนรู้แล้วก็ทำมันสำเร็จก่อนนะครับผมโอเคก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากเนาะก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้เนาะถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับผมโอเควันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมเจอกันใหม่ใน อี พี หน้าเนาะ เจอกันเรื่อยๆแน่นอนนะครับผมยังไงก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยเด้อไปแล้วครับ